สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า จ้ะ อีแหล่น้อยก็ได้เก็บบรรยากาศนี่จ้า แต่สะออนสะออนจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เบิ่งอีแหล่น้อยตัวนี้ต่ำต่ำจ้ะพี่น้อง ก้มใส่ซะเนาะ นี่จ้ะ กรีดทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะจ้ะเนาะ อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮาบ้านๆ จ้ะ ไปจ้ะ บัดอีแหล่น้อยสิพาไปเบิ่งไอ้ที่รอแกะนะจ๊ะเนาะ รอแกะขายจ้ะ บางโปะมันก็เต็ม บางโปะมันก็แห้งแล้วนะจ๊ะเนาะ อืด ลุก นั่งโดนปวดขาเฒ่าแล้ว นี่นะจ๊ะ บรรยากาศบ้านๆ นะจ๊ะเนาะ บรรยากาศที่สดชื่นจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ พุ้นนะจ๊ะ มีแต่สวนยางนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งต้นยาง อันที่แกะแล้ว สิได้แกะนะจ๊ะเนาะ พาย่างไปกันจ้ะ นี่อีแหล่น้อยฮอดแล้ว นั่งลง นั่งลง สิได้เบิ่ง สิได้เบิ่ง หญ้าบาด โอ้ย นี่จ้า อันนี้เพิ่นกำลังสิได้แกะนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเต็มโปะแล้ว รอแกะขายจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ได้ประมาณเท่าใดเนาะ เดี๋ยว สิบ่โลหนึ่งอยู่บ่พี่น้องจ้ะ อยู่นี่มันโลละจักบาทจ้ะ อีแหล่น้อยก็บ่ฮู้ราคานำเพิ่นดอก กรีดก็บ่ได้กรีดนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าของอีแหล่น้อยก็ปลูกไว้อยู่จ้ะ พอได้กงได้กรีดนำเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าอีแหล่น้อยทันได้มีเวลามากรีด อยากจะต้องหาเงินหางาน ทำงาน ใช้หนี้เพิ่นก่อนจ้า จ้ะ หากชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพากินพาเที่ยวอีแหล่น้อยแหน่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า แต่สะออนอยู่จ้ะ อันนี้ได้หลายบ่ ว้าย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า แต่สะออนสะออนเนาะจ้ะเนาะ บ่ขี้คร้านก็มีเงิน ขยันก็มีเงินใช้ เฮากรีดทุกมื้อ เฮาก็ได้ทุกมื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่นมันสิได้น้อย มันก็เป็นเงินเนาะจ้ะเนาะ บ่ขี้คร้านบ่จนจ้า อยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า